สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักชาวธาตุลม มาดูว่า ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ พลังงานความรักชาวธาตุลมเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุลม อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว้าว ใบแรกก็เป็น learning การเรียนรู้บอลลูนนะคะ เมถุนตุลกุมชาวธาตุลมความรัก เดท เหมือนคุณจะได้เรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ความรักความสัมพันธ์ที่แตกต่าง ว้าว Sunglasses Watching Looking Text Call Email Talking more Looking at picture มีใคร บางคนคิดถึงคุณนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ มีใครบางคนที่ผูกพันกับคุณเป็นพลังงานของ Soul Connection ในความรักความสัมพันธ์ Soul Contract เป็น Life Partner เป็น Partnership ของคุณนะคะ เหมือนกับว่า ความรู้สึก ของใครบางคนที่เรียกหาคุณคิดถึงคุณมาก มากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลมมีใครติดตามคุณอยู่ ชอบคุณและต้องการที่กำลังคิดถึงคุณ ต้องการที่จะพูดคุยกับคุณ เคลียร์กับคุณ หรือเรียนรู้ความสัมพันธ์กับคุณให้มากขึ้น มีใครที่กำลังดูรูปคุณนะคะ คิดเกี่ยวกับคุณเพื่อที่จะสร้างมิตรภาพความสัมพันธ์ครั้งใหม่นั่นเองนะคะ นั่นหมายถึงว่า ใครบางคนที่สอดส่องคุณอยู่ในโลกโซเชียลด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนความรักครั้งนี้เป็นความรักที่แตกต่าง เป็นพลังงานของการได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรบางอย่างที่ ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะทาง ต่างกันเรื่องศาสนาอายุหรืออะไรก็ตามนะ แต่ความรักครั้งนี้เป็นสิ่งที่สัมผัสถึงพลังนะคะ การเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน ความผูกพันระหว่างกันและกัน เพราะฉะนั้น คนโสดชาวธาตุลมต้องบอกว่าคุณกำลังได้เดทออนไลน์กับใครบางคนนะอาจจะเป็นการเดทออนไลน์เดทกับคนที่เราไปเจอกับเขาแบบที่เราไม่รู้จักกับเขา ในแวดวงอะดูเพื่อนอะไรแบบนี้แบบเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักเลยอะไรแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการโยกย้ายเฉลิมฉลองงานเลี้ยงหรือว่าปาร์ตี้สังสรรค์รื่นเริงแบบนี้นะคะอยู่ๆก็ได้เจออะไรแบบนี้คืออยู่คนละโต๊ะอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่า บางท่านก็อาจจะเจอใครที่เป็นใน contact เดียวกันก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าคนที่มีนะคะใครบางคนที่แบบเจอแล้ว อาจจะมีบางสิ่งที่คิดถึงกันในช่วงนี้มาก ผูกพันรอคอยอยากจะได้คุยกัน อยากที่จะรอข้อความหรือว่าอยากที่จะได้สานความสัมพันธ์กัน หรือกำลังที่จะได้ออกเดทหรือว่า สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆในความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า เป็นการดูหรือการหา guideline จากคุณ ในเรื่องราวของคุณเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเอง ทีนี้มาดูพลังงาน ไพ่สำรับนี้ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมว่า คุณกำลังได้ commitment คุณกำลังได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ ยินดีกับชาวธาตุลมนะคะ กับบางท่านมากๆเลย ความรู้สึกถึงความผูกพันที่รอคอย กำลังจะมากำลังที่ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุลมในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ พลังงานความคิดถึงหนักมาก ใครกำลังคิดถึงชาวธาตุลม ใครกำลังติดตามชาวธาตุลม ใครจะเป็นความรักของชาวธาตุลม คุณกำลังได้เจอกับใคร พลังงานของ Ten of Swords พลังงานของ Three of Cups มีใครบางคนจะหวนกลับมาหาคุณด้วยชาวธาตุลม เหมือนการหวนกลับ เพื่อ การเรียนรู้เพื่อแก้ไข การปรับเปลี่ยนเพื่อการยูเนียนอีกครั้ง เพราะว่า Ten of Swords เกิดขึ้น Three of Cups Ten of Pentacles เกิดขึ้น พลังงานความรักชาวธาตุลมในช่วงสัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไร Seven of Cups เกิดขึ้นสวยงามมากๆ ใครบางคนคิดถึงคุณจริงๆด้วยนะคะ Two of Cups อยู่ด้านหลัง ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมา The Empress เพราะคุณคือ The One คุณคือ The One Knight of Cups คุณคือ ผู้ที่ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Wands นี่คือชาวธาตุลมนะคะ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร และคุณรู้ว่าคุณรอคนที่ใช่ Queen of Wands นะคะ ราชินีแห่งความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองมากๆ ราชินีแห่งแรงดึงดูดนะคะ ราชินีแห่งความ confidence สุดๆเลยนะคะ เหมือนกับว่า คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขา มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆ ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะ คุณกำลังได้เจอความรักที่แน่นอนค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะสะดุดหยุดในความรักความสัมพันธ์ เป็นประเด็นเป็นปัญหาทุกอย่างได้ แต่เชื่อว่าอะไรบางอย่างที่เป็นการเรียนรู้ในความแตกต่างคนทั้งสองคน หรือความรักครั้งนี้ที่คุณเคย เหมือนมีอะไรบางสิ่งอย่างที่ต้องแก้ไขในความรักความสัมพันธ์ การให้อภัยกัน การ คิดทบทวนกับอะไรบางอย่างในสิ่งที่ผ่านมา การแบบไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ว่าอาจจะได้ เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในการกระทำของคนทั้งสองคน หรือเปลี่ยนมุมมองในการแก้ไขเพื่อที่จะ เติบโตไปด้วยกัน นะคะ นั่นหมายถึงว่า คุณจะได้เจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่างคนต่างเติบโต เติบโตในทางความคิด เติบโตในการยูเนียนพบเจอกันอีกครั้ง เติบโตแห่งการแบบ คุยกันสื่อสารกันทัศนคติด้วยกันเหมือนเติบโตแล้วก็ได้กลับมาเจอกัน หรือว่าได้เปลี่ยนอะไรที่แบบในอดีตที่ผ่านมาเคยทำอะไรไว้ หรืออะไรก็ตามมันกลับกลายเป็นเปลี่ยน แล้วก็เติบโตเริ่มต้นใหม่ เห็นประสบการณ์ใหม่ๆ เห็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น เห็นความเป็นไปได้ในความรักความสัมพันธ์ชัดเจน ชัดเจนมากขึ้นนะคะ Three of Cups ค่ะ การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้น การออกเดท พบเจอพบรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักครั้งนี้มาพร้อมกับความสุขมากๆเลย เรียกได้ว่าคุณอาจจะมีใครเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ และความรักของคุณสะท้อนถึงความมั่นคงนะคะ นี่คือ Ten of Pentacles Strength มั่นคง อุดมสมบูรณ์ ปลอดภัย ครอบครัว และสะท้อนถึงสังคมหน้าที่การงานเพื่อนฝูง หรือว่าความเป็นหนึ่งเดียวกัน นะคะ เป็นคู่ชีวิตซึ่งกันและกัน เติบโตไปด้วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ จริงๆนะคะ เหมือนกับว่ามีลูกด้วยกัน แต่งงานด้วยกัน ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามประเพณีนะคะ คุณกำลังได้เจอใครที่เขาทำในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่ถูกต้องกับคุณ และทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ และปกป้องคุณให้เกียรติคุณในทุกๆอย่างนะคะ ใครบางคนกำลังคิดที่จะ คิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ รู้สึกถึงคุณหนักมาก นะคะ เป็นอะไรที่แบบวนเวียน เป็นอะไรที่รู้สึกว่าจะ 1 2 3 ยังไงดี จะทำยังไงดี มีตัวเลือก เอ๊ะ นะคะ ช้อยมากมายเลยทีเดียว นั่นหมายถึงว่า มันมีอะไรบางสิ่งอย่างที่ยังคง รอเวลา แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พิเศษที่สุด พิเศษที่สุดมากๆ เพราะ Two of Cups ถ้ามีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดการหยุดสะดุด จะมีการหวนหรือว่าการแก้ไขบางอย่างคนทั้งสองคน Two of Cups พลังงานของการหวนกลับมา สามัคคีการรวมตัวกันอีกครั้งของพลังงานของ Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flames นะคะ รอคอยความสุขการกลมกลืน การได้เป็น The One เป็นคนที่ใช่ สารภาพรักความรู้สึกความในใจความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครที่คุณรู้สึกรอคอยมานานแสนนานกำลังตรงมาหาคุณ พลังงานชาวธาตุลม เพราะ นี่คือคุณ Queen of Swords แล้วก็ Queen of Wands คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณกำลังเติบโตยกระดับของตัวคุณเองไปสู่ Divine Feminine นะคะ คุณกำลังได้เจอใครที่เป็น the one ของคุณ เป็น masculine ของคุณ เป็นผู้นำเป็นความสุข คุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามา คุณกำลังดึงดูดคำสารภาพรัก สารภาพความในใจ คุณกำลังดึงดูดคุณค่าความรู้สึกของความรักของเขาคนนั้นออกมานะคะ สวยงามมากๆ คุณกำลังเจอความรักที่ลึกซึ้ง คุณกำลังเจอความรักที่ผูกพัน และอบอุ่น ให้เกียรติคุณมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ สวยงามมากๆเลย คุณกำลังได้เจอใครที่เขามีเสน่ห์ เป็นตัวของตัวเอง Five of Cups แล้วก็ Four of Cups The Lovers ทุกอย่างไม่ได้เป็นดั่งใจหวัง The Death ทุกอย่างมีบททดสอบของความรักความสัมพันธ์ คุณมี spiritual journey ของความรักความผูกพันที่ท้าทาย เชื่อว่าในอดีตที่ผ่านมากำลังทำให้คุณได้อดทนกับความโสด อดทนกับคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง ซึ่งยกระดับของตัวตนของคุณไปเป็น Divine Feminine ที่สูงขึ้น และนี่คือสัญญาณของ Queen and King Queen and Queen of Wands แล้วก็ Queen of Swords นะคะ ซึ่ง คุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา คุณกำลังดึงดูดคำตอบที่ถูกปิดไว้ขึ้นมาในความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเจออะไรอยู่ในความรักความสัมพันธ์ก็ตาม คุณกำลังเป็นผู้เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ ว่าคนที่ใช่ของคุณคือใคร สวยงามมากๆที่สุดเลย Four of Wands คุณจะได้ say yes say no กับสิ่งที่คุณรอ คุณจะได้เฉลิมฉลองแต่งงานสร้างครอบครัว งานเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้ออกเดทพบเจอคนรักคู่รักที่เดินไปด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน มีการเติบโตด้วยกัน เห็นหนทางแสงสว่างของชีวิต เห็นคำว่าเรา เห็นคำว่าครอบครัว เห็นคำว่าอบอุ่น เห็นความว่ามั่นคง เห็นหัวใจของกันและกันที่ผูกพันมากๆเลยนะคะ สวยงามที่สุดเลย นี่คือชัยชนะแห่งความสำเร็จในความรัก คำตอบบางอย่างที่กำลังจะมา เชื่อว่าคุณมีคำตอบบางอย่างอยู่ในใจแล้ว กับใครบางคนที่คุณรอ กับใครบางคนที่เป็น อะไรบางอย่างที่หยุดสะดุดกับคุณ การสื่อสารกำลังจะมา การเคลียร์กำลังจะมา ความกระจ่างกำลังจะมา เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณจะ take action อะไร คุณรู้ว่าคุณจะพูดอะไรนะคะ สวยงามมากๆ เพราะนี่คือสัญญาณของความเชื่อมั่นและมั่นใจ และคุณค่าของคุณ นะคะ คือ คนที่ใช่ความรักของคุณ เขาจะทำในสิ่งที่ใช่ ในสิ่งที่ถูกต้องกับคุณ เขาจะหาวิธีที่จะเข้าหาคุณ เขาจะหาวิธียกระดับความสัมพันธ์ไปสู่ทิศทางของความสำเร็จ แล้วก็การเติบโต นี่คือ commitment นี่คือการแต่งงานนะคะ สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ ขอคำตอบความรักของชาวธาตุลม ขอคำตอบความรักของชาวธาตุลมค่ะ ว้าว Angel นะคะ ทูต Wisdom Inspiration ว้าว Abundance Success นะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ Guidance คุณและเขาคือ ความรักครั้งใหม่นะที่เป็นกระจกสะท้อนถึง การเรียนรู้ระหว่างกันและกันจริงๆนะ คุณกำลังได้เจอใครที่งดงามมากๆ เป็นคนดีมากๆเลยนะคะ คุณกำลังสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิตในการเติบโตมากๆ ทั้งปรัชญาของคุณ แรงบันดาลใจของคุณ อะไรบางอย่างที่คุณกำลังเกิดขึ้น คุณกำลังแบบ งดงามมากๆที่สุดกับ The Empress นะคะ คุณกำลังเป็น Divine Feminine ที่งดงามเซอร์ไพรส์และสะพรั่งไปด้วย Abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความรักของคุณกำลังเติบโตและก้าวไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ของคนทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ เชื่อว่านี่คือความรักความโรแมนติกที่เติบโตไปด้วยการสร้างการเติบโตในด้าน spiritual journey ทั้งความจริง ทั้งบ้าน ทั้งถนนหนทางทุกอย่างคือคุณ เพราะว่า ทุกสิ่งที่เป็นไปได้กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเชื่อใน intuition ของคุณที่คุณกำลังได้รับสัมผัสจาก inner ภายในของคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่วิเศษมากนะคะ เพราะฉะนั้น soul contract คุณกำลังเจอคนที่พิเศษ และคุณและเขาก็เป็นคนที่พิเศษด้วยกันทั้งคู่ มีไกด์และ Divine Universe ที่ดึงดูดคุณและเขาให้มาพบเจอกันเป็นไพ่ที่สวยงามมากๆ Prosperity Abundance Success ความรักครั้งนี้ประสบความสำเร็จอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองมากๆเลย สวยงามมากๆค่ะชาวธาตุลมนะคะ เชื่อว่า คุณค่าของความรัก ต้องใช้เวลานะคะ คุณกำลังได้เจอความรักที่หายากมากๆ และคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ